หมอคะ แฟนหนูขี้หึงมากเลยค่ะ
แล้วคุณไปทำไงให้เขาหึงอะ
ไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ
แล้วคนเราอยู่ดีๆจะหึงกันได้ไง
หนูอาจจะเป็นคนอัธยาศัยดีมั้งคะ
ยังไงอะ
ก็เจอใครหนูก็ทักทายอะค่ะ
ทักทายยังไง
สวัสดีค่ะ เวลาใครเดือดร้อนหนูก็ช่วยเหลือ
เช่น
ก็วันก่อนหนูเห็นคนเป็นลม หนูก็เลยไปช่วยเขาปั๊มหัวใจ
ไหนทำยังไง
เนี่ยค่ะ
แล้วเขาฟื้นไหม
ไม่ฟื้นค่ะ
แล้วคุณทำไง
ก็เลยต้องผายปอดอะค่ะ
แล้วคนที่เขาเป็นลมนี่เขาผู้ชายผู้หญิง
ผู้ชายค่ะ
เฮ้ยก็ไม่แปลกนะที่เขาจะหึงแฟนคุณนะ
แต่คนกำลังจะตายต่อหน้าเลยนะคะหมอ
ก็จริงแฮะ
บางทีเขาก็หึงแบบไร้สาเหตุจริงๆค่ะ
ไร้สาเหตุยังไงอะ
ก็บางทีหนูนั่งทำงานนานๆนะคะ
แล้ว
เขาเอาคอมหนูไปทุบทิ้งเลย
อ้าวทำไมอะ
ก็เขาบอกว่าสายตาของหนูต้องมีไว้มองเขาคนเดียว
เฮ้ยบ้าแล้ว
เขายังเอาเก้าอี้ทำงานหนูไปทิ้งด้วยนะคะ
ทิ้งทำไม
ก็เขาบอกว่ามันสัมผัสกับก้นหนูอ่ะ เขาหวง
เวนแล้วนี่เขาไม่เอาบลาคุณไปทิ้งหมดแล้วเหรอเนี่ย
หนูก็โนบามาหาหมอเนี่ยแหละค่ะ
เช
จริงค่ะหมอ
ไปพาแฟนคุณมาเดี๋ยวนี้เลยต้องบำบัดด่วนแล้วเนี่ย
มาไม่ได้ค่ะ
อ้าวทำไมอ่ะนี่เป็นมากเลยนะต้องรีบรักษาด่วนเลย
เขาอยู่ห้อง ICU ค่ะหมอ
เฮ้ยอ้าวเขาเป็นไรอ่ะ
เพราะแฟนหนูอ่ะเพิ่งตัดห่อหมกฮวกของตัวเองทิ้งไปอะค่ะ
เฮ้ยเขาทำงั้นทำไม
คุณหมออยากรู้จริงเหรอคะ
ฝากกดติดตามและกดระฆังแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเต็มดอยโพลีคลินิกนะครับ